ทำไมเดือนเนี้ย แม่ได้เงินแค่5,000ล่ะ กีวี่สัญญาแล้วนะว่าจะให้12,000 12,000ก็คือ12,000สิ จะมาอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ได้นะ
หนูลูกแม่นะ หนูไม่ใช่เครื่อง ATM หนูไม่ใช่ตู้ผลิตเงิน
กีวี่ กีวี่โอนค่าอะไรมาให้แม่5,000นะลูก
ก็ เงินเดือนเดือนแรกของหนูออกแล้วอะค่ะแม่ หนูก็เลยอยากให้เงินเดือนแม่บ้าง เหมือนที่หนูสัญญาไว้ไง ถ้าหนูทำงานมีเงินเดือน หนูก็ให้เงินเดือนแม่บ้างไงคะ
กีวี่แต่แม่ว่า5,000อ่ะมันเยอะไปนะลูก แล้วหนูอ่ะจะพอใช้หรอ
มันไม่เยอะไปหรอกค่ะแม่ หนูอะทำงานมีเงินเดือนตั้ง17,000นะ ให้แม่แค่5,000หนูเหลืออีกตั้ง12,000พอค่ะ
กีวี่แม่ขอบคุณลูกนะ ลูกอ่ะเป็นลูกที่กตัญญูจริงๆ แม่ขออวยพรให้ลูกอ่ะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่
คนเก่งของแม่
หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูจ้ะ
คุณนายแจงมาแล้วจ้า
อ้าว มาแล้วเหรอนี่
เป็นยังไงอยู่นี่สบายแล้วนะลูกได้ทำงานแล้วเป็นคุณนายอยู่บ้านไม่ต้องได้ออกไปทำงานแล้วนะ
หูยนี่ดูแกสิเดี๋ยวนี้สวยออร่าเสื้อผ้าเนี่ยน่าจะแพงน่าดูเลยนะ
ก็ไม่แพงหรอก ลูกกตัญญูฉันจัดให้นะจ๊ะ
โอ้ลูกแกดีจังเลยหุยกระเป๋าเนี่ยฉันอยากได้อยู่พอดีใบละตั้งหลายพัน
12,000ยะแก
โอ้ย12,000
แต่ฉันนะไม่ได้ซื้อเองหรอกนะลูกฉันนะให้เงินมาที่เหลือกินเหลือใช้ก็ไปซื้ออย่างเงี้ยแต่งตัวสวยๆบ้างก็ตอนนี้เราไม่ต้องทำงานแล้วไงลูกมีงานทำลูกก็ต้องตอบแทนเราแล้วไง
โอ้ยลูกแก น่าจะทำงานได้เงินเดือนเยอะนะถึงซื้อของให้แกเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ย
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะฉันก็ไม่ได้ถามลูกหรอกนะ แต่ลูกฉันน่ะให้ฉันใช้เดือนละ10,000นะแก
โอ้ยเดือนละหมื่น
แล้วจะตกใจอะไรขนาดนั้น
แก กีวีลูกฉันอะให้ฉันเดือนละ5,000ฉันว่ามันเยอะมากแล้วนะ
เยอะกับผีอะไร5,000จะพอใช้ได้ยังไงแกลองคิดคำนวณดูสิเลี้ยงลูกมาคนหนึ่งอ่ะหมดไปกี่ล้านให้เดือนละ5,000แล้วพ่อแม่จะอยู่สุขสบายได้ยังไงล่ะลูกฉันเนี่ยไม่ต้องขอเลยให้เองเลยเดือนละ10,000ไปเลยแกไปคุยกับลูกแกเลย
จริงเหรอ
รายเดือนละ 5,000
ขอได้เหรอนี่
เอ้าแล้วจะเลี้ยงลูกมาทำไมเราอุตส่าห์มีลูกเนี่ยให้มีลูกอะทันใช้ใช่ไหมแก่ตัวมาลูกจะได้เลี้ยงดูเราไง
อ๋อ เออ
เออเนี่ยลองสะพายดูสิสีเนี้ยมันใส่ได้กับหลายชุดนะแกสีอ่อนๆเนี่ย
สวยอ่ะ เออเรียบเรียบดีเนาะ
แล้วแกก็ซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสุขสบายบ้างนะแก
แกพาฉันไปซื้อหน่อยนะ
ลำบากมาเยอะละแกไปขอเงินลูกแกมาให้ได้ก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับกีวี่เลย
เอ อ
กลับมาแล้วค่ะ
กีวี กีวีกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแม่
ดื่มน้ำก่อนลูกเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะวันนี้หนูมีประชุมทั้งวันเลยอะวิ่งวุ่นไปหมดเลยค่ะ
อืม กีวี เดี๋ยวนี้ ผักเอยหมูเอยอ่ะมันก็แพงมากเลยนะ แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านอ่ะแม่ว่า5,000อ่ะมันไม่พอแล้วล่ะลูก
5,000มันไม่พอแล้วเหรอคะแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูโอนให้แม่เพิ่มอีก2,000แล้วกันนะ
กีวี แม่ว่าจะขอเพิ่มอีก7,000นะลูก
7,000เลยเหรอคะ แม่คะแต่ว่าเงินเดือนหนูแค่17,000ถ้าแม่เอาไปอีก7,000หนูก็เหลือเงินแค่5,000แม่เอาไป12,000เลยนะคะ
กีวี กีวีก็อยู่บ้านกับแม่เนี่ย บ้านก็ไม่ได้เช่าข้าวกีวีก็ไม่ได้ซื้อแม่เป็นคนทำให้หนูหมดอ่ะ แล้ว ลูกบ้านอื่นอ่ะเขาให้แม่เป็นหมื่นเลยนะเขายังไม่บ่นสักคำเลย แม่ได้ยินมาแม่ก็น้อยใจอ่ะ
แต่แม่คะเงินเดือนของหนูหนูยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกนะคะ
กีวี กีวีก็รู้อ่ะ ว่าตั้งแต่พ่อกีวีเสียตอนกีวีเด็กๆอ่ะ แม่ก็เลี้ยงกีวีมาด้วยตัวแม่เอง แม่ ไม่ได้สบายเหมือนแม่คนอื่นนะกีวี แล้วอะไรดีๆอ่ะอะไรแพงๆอ่ะ แม่ซื้อให้กีวีหมดไม่เคยให้กีวีต้องอดอยาก แล้วกีวีจำได้ไหม ตอนที่กีวียังเด็กๆอ่ะ กีวีอยากได้รองเท้าเจ้าหญิงอ่ะ ตอนนั้นน่ะ มัน1,000 กว่าบาทเลยนะกีวี มันแพงมากเลยอ่ะแต่แม่ก็อดทนเก็บเงินแล้วซื้อให้กีวี เพราะแม่ รักกีวียังไงล่ะลูก
หนูรู้ค่ะแม่หนูก็รักแม่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเงินหนู
กีวี เงิน12,000อ่ะที่กีวีจะให้แม่อะ แม่คงใช้ไม่หมดหรอกนะ ที่เหลือ แม่ก็จะเก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละ กีวีคิดดูสิ แม่เลี้ยงหนูมาตัวคนเดียวไม่พอ แม่ยังส่งเสียหนูเรียนอ่ะอีก20 กว่าปีอ่ะ แม่ลำบากมากเลยนะกีวี
ค่ะแม่ ถ้าแม่ว่าอย่างนั้น หนูให้แม่อีก7,000ก็ได้ค่ะ
ลูกแม่ น่ารักจังเลย แม่ขอบคุณหนูนะ
ค่ะแม่
กินน้ำกินน้ำเร็วกินน้ำ หิวไหม
ค่ะ
แม่ทำกับข้าวไว้ให้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะ
ค่ะแม่
แม่ก็เราก็มีกันอยู่สองคนนี่แหละนะกีวี
ค่ะ
ไปเดี๋ยวแม่ไปเตรียมข้าวให้ ไปอาบน้ำนะลูก
แม่ค่ะ หนูกลับมาแล้วค่ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ หิวไส้จะขาดอยู่แล้ว
กีวี
คะ
ทำไมเดือนนี้ แม่ได้เงินแค่5,000ล่ะ
คือ หนูเอาไปจ่ายค่ารถค่ะแม่ รถหนูอะจู่ๆมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันดับไปหนูก็เลยเอามันไปเข้าอู่ค่ะแม่
กีวี กีวีสัญญาแล้วนะว่าจะให้12,000 12,000ก็คือ12,000สิ จะมาอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ได้นะ
แต่แม่คะ รถหนูมันเสียจริงๆนะคะ
กีวีตอนกีวีเด็กๆอ่ะ ค่าเทอมกีวีอ่ะตั้งหลายหมื่น เทอมนึงอ่ะเขาเรียกจ่ายอ่ะแม่ก็ต้องรีบจ่ายจะไปต่อรองอะไรก็ไม่ได้ ทำไมกีวีไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้
ได้ค่ะ หนูโอนให้ก็ได้ค่ะ
เอ้า นี่มีเงินนี่แต่ไม่โอนให้แม่
ไม่ใช่ค่ะแม่ มันเป็นเงินที่หนูทำงานพิเศษมาค่ะ หนูกะว่าหนูจะเก็บไว้ซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะแม่
เก็บเงินไว้ใช้เอง โอนให้แม่สิ
ค่ะ โอนแล้วค่ะแม่
เข้าแล้ว หิวใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปทำอะไรให้กิน นะ
ค่ะ
ลูกกตัญญูเขาต้องทำแบบนี้แหละ
ค่ะแม่
คราวหน้าก็อย่าให้แม่เตือนแล้วกันแม่ก็ไม่ได้อยากจะว่าหนูหรอก
เงินเดือนเดือนนี้ของเรา จะรอดไหมเนี่ย
ไปพี่แจงโอ้โหวันนี้แต่งตัวซะสวยเชียวนะพี่ จะพาฉันไปที่ไหนนะเนี่ย
ไปเซ็นเฟส
ไปซื้ออะไรพี่
ก็จะไปซื้อเสื้อผ้าหน่อยอะ
ซื้อเสื้อผ้าเออดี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  หุยพี่แจง พี่เอาเงินที่ไหนไปซื้อเนี่ยพี่มันแพงมากเลยนะ กระเป๋าใบก็เล็ก ซื้อกระเป๋าธรรมดาได้เป็น10 ใบเลยนะพี่
กีวีลูกพี่อ่ะให้พี่อ่ะเดือนละ12,000ที่เหลือพี่ก็เก็บเงินมาซื้อเนี่ยแหละบี
โหสงสัยกีวีมันได้เงินเดือนเดือนละเป็นแสนแน่เลยให้แม่มัน12,000
กีวีก็ทำงานได้เดือนละ17,000อ่ะ
17,000
อืม
แล้วให้พี่12,000
อืม
พี่ไม่ขูดรีดลูกไปหน่อยเหรอพี่ แล้วมันจะเอาอะไรกินอะไรใช้อ่ะโหพี่แจง
บีกีวีอ่ะมันลูกพี่ มันตอบแทนพี่มันแสดงความกตัญญูมันก็ให้เงินพี่ใช้นี่แหละ
พี่ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ บางทีอ่ะความกตัญญูของลูกอ่ะไม่จำเป็นต้องวัดค่าจากจำนวนเงินที่ให้หรอกนะพี่ ความกตัญญูที่แท้จริงอ่ะคือการที่กีวีมันคอยดูแลพี่ทุกวันอ่ะนั่นแหละคือของจริง
โอ้ยบีไม่ต้องมาสอนพี่หรอกกีวีอ่ะมันลูกพี่พี่รู้ว่าต้องทำยังไงกับมันอ่ะ
ฉันขอโทษพี่ ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะแต่ฉันแค่เป็นห่วงอ่ะกลัวพี่จะหลงไอ้ของพวกเนี้ยกับเงินน่ะมากกว่าลูกอ่ะ แต่ช่วงเนี้ยฉันเห็นกีวีมันซุบๆโทรมๆนะพี่สงสัยมันจะทำงานหนักคงเครียดอ่ะพี่ก็ดูแลมันหน่อยแล้วกันนะ
โอ๊ยซูบโทรมอะไรฉันก็เห็นปกติดี ไปไหมเนี่ยไปเร็วร้อนแล้ว
จ้าจ้าพี่
ผมฉันนะผมยอมกราบคุณเลยสะใจจริงๆของยี่ผักบุ้งนี่ อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอคะแล้ว นั่นกระเป๋าใบใหม่อีกแล้วเหรอคะแม่
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะแม่ กระเป๋าใบนี้มันกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ ใบตั้งหลายหมื่นไม่ใช่เหรอคะ
ใช่อันเนี้ยกุชชี่40,000
40,000แม่ แม่อย่าบอกนะว่าแม่เอาเงินที่หนูให้แม่ในแต่ละเดือนอะไปซื้อไอ้กระเป๋าใบเนี้ย
กีวี ทำไมแม่จะซื้อไม่ได้ ตอนสมัยเด็กๆอ่ะกีวีอยากได้ชุดฟูๆอ่ะที่เหมือนเจ้าหญิงอ่ะ แพงก็แพงแม่ต้องไปทำโอทีอดหลับอดนอนซื้อให้กีวี่อ่ะแล้วทำไมกระเป๋าใบละแค่40,000เนี่ยแม่จะซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองไม่ได้
แต่แม่ก็รู้นี่ว่าหนูทำงานอะหนูเหนื่อยแค่ไหน
ตอนที่ฉันเลี้ยงแกมาฉันก็เหนื่อยเหมือนกันฉันไม่เคยบ่นไม่เคยโทษใครเลยฉันลำบากฉันก็ลำบากอยู่คนเดียวอ่ะทำไมแล้วตอนนี้กระเป๋า40,000ทำไมฉันจะซื้อไม่ได้
แม่ หนูลูกแม่นะหนูไม่ใช่เครื่อง ATM หนูไม่ใช่ตู้ผลิตเงิน
เดี๋ยวนี้ แกกล้ากำเริบเสิร์ฟสารกับฉันแบบนี้เหรอทวงบุญคุณฉันเหรอ แล้วยังมาว่าฉันอีกว่าฉันว่าให้แกเป็นตู้กดเงินตู้ ATM เลยเนี่ยแกนี่มันลูกอกตัญญูชัดๆ
แม่ แล้วที่หนูให้แม่เดือนละ12,000แล้วหนูเหลือใช้เดือนละ5,000หนูยังกตัญญูไม่พออีกเหรอ
นี่แกกล้าทวงบุญคุณกับฉันเหรอ ถ้าแกทวงบุญคุณขนาดนี้ แกกับฉันอะก็เป็นแม่ลูกกันไม่ได้แล้วแกออกไปจากบ้านนี้เลย
แม่ นี่แม่ไล่หนูเลยเหรอ
เออฉันไล่แกแล้วอะยังจะมานั่งอยู่อีกไปเก็บเสื้อผ้าออกไปเลย
แม่
โอ๊ยออกไปฉันบอกให้ออกไปไง ยังมามองหน้าอีกไปเก็บเสื้อผ้าสิ
ได้ หนูไปก็ได้ค่ะถ้าแม่ไล่หนูขนาดนี้
ไปเลย ลูกเดรคุณ เลี้ยงเสียเขาสูงจริงเลย
พี่แจง อุ้ยพี่ ทำไมพี่เป็นหนักขนาดนี้อะจ๊ะ อุ้ยตายละทำไมพี่มีอะไรไม่เรียกฉันล่ะ โอ้ถ้าฉันไม่มาฉันก็ไม่รู้ว่าสภาพพี่แบบไม่ไหวแล้วนะเนี่ยพี่ เป็นไงเนี่ย งั้น เดี๋ยวฉันโทรหากิวี่มานะ
บีบี บี
แจง
บีแกไม่ต้องบอกกีวี่หรอก ลูกพี่ มันโกรธพี่ มันไอ้กลับมาแล้วบี
โอ้พี่แจง เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะพี่ พี่ไม่คิดจะบอกลูกมาหน่อยหรอ
มี กีวีอ่ะ มันหายไปตั้งหลายปีแล้ว พี่ว่ากีวี มันไม่กลับมาแล้วบีมันไม่กลับมาพี่แล้วบี
พี่แจงใจเย็นๆนะพี่ ฉันเชื่อ กีวี่อ่ะมันเป็นเด็กกตัญญู มันไม่ทิ้งแม่มันหรอก พี่เชื่อฉัน นะพี่นะ พี่ทำใจให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวฉันจะโทรบอกกีวี่มันเองนะพี่ ลูกยังไงก็คือลูก แม่ทั้งคนอ่ะ มันทิ้งไม่ลงหรอก นะพี่นะ เดี๋ยวฉันมานะ พี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะพี่นะใจเย็นนะ ฮัลโหล กีวี่ลูก นี่นะบีเองนะ จ้าตอนเนี้ยแม่หนูว่าอาการหนักมากนะว่าไม่ไหวแล้วนะลูก หนูกลับมาดูแลแม่หน่อยไหมอะนะว่าแม่เขาไม่ได้โกรธอะไรหนูแล้วล่ะ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะลูก นะว่ายังไงก็แม่ลูกกันน่ะ หนูกลับมาดูแลแม่เถอะนะ รีบมาเลยนะลูกนะ ได้เดี๋ยวทางเนี้ยนะจะดูแลแม่ก่อน รีบมาเลยนะลูกนะ จ้า ได้จ้าจ้าสวัสดีจ้า พี่แจงพี่ ใจเย็นนะ ฉันโทรหากีวี่มาแล้ว เดี๋ยวมันมา นะพี่นะ
บี กีวีมันจะมาจริงๆใช่ไหมบี
พี่แจง กีวี่มันบอกว่ามันจะมา มันก็ต้องมา ถ้ามันไม่มา มันก็อกตัญญูเต็มทีแล้วแหละ เจนนะพี่นะ
แม่
เอากีวี่มามามาลูกมา มา
แม่คะ แม่
วี
แม่เป็นหนักขนาดนี้ทำไมแม่ไม่บอกหนู แม่ไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปเนี้ย หนูอะจะกลับมาอยู่ดูแลแม่เอง แม่หนูขอโทษนะคะ
พี่แจง พี่เห็นไหม ว่าความกตัญญูอ่ะมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินเลยนะพี่ มันอยู่ที่ว่า ลูกเราอ่ะ ดูแลเราหรือเปล่า นะพี่นะ กีวีกลับมาดูแลแม่นะลูกนะ
ค่ะนะบี แม่
แม่ขอโทษนะลูก เงินอะไร แม่ไม่อยากได้แล้วอะ ลูกกลับมาอยู่กับแม่นะ
ค่ะแม่
ลูกแม่ พ่อไปไหนอะลูก